สีส้มหนูไม่ใช่สีเขียวครับ
อันนี้เล็กหมูเข้าไปเลย จะได้ได้ที่ละมาก็
โอ้จอดซื้อของมันก็จอดเกือบมึงก็บ่เอากลางเลนซะเนาะ อ้าว
ระวัง
เพราะมันจะของขับเก่งเลยก็ได้
จอดฝั่งนู้นป่ะ
โอ้ไปจอดฝั่งโน้นดีกว่า ฝั่งถังขยะ เดี๋ยวงีบสักหน่อยว่าเจ้าได้จะได้ออกมาก็จะได้ตื่น นี่ไงรถถังหมูเหลือสองใบ
<laughs> คนละถัง
เจ๊
อันนี้เมียอันนี้ใช่ไหมเจ้าจำได้บอกคุณซ้อนนะ
เมียบักเตอร์
เออ
ท้องสิ
ไม่รู้เลย โอ้เจอผู้สาวนั่ง เจ้าคือสิบ่ได้หลับดอก
จอดตรงนี้ดีกว่าตรงปุ๋ยดีกว่าเนาะ
อืม จะได้เบิ่งแม่นบ่
บ่ขี้คร้านไปหัน บ่อยากเห็นมันตึง เดี๋ยวมันตึงก็เดี๋ยวมาจอดแถวๆนั้น
ได้